อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกม ARK ในตอนที่ 3 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านที่เราเอาไว้หลอมเหล็กเมื่อตอนที่แล้วแหละแต่ตอนนี้ผมมีการอัปเกรดเพิ่มไปนิดหน่อยครับ ก็มีเพิ่มครกให้เยอะมากขึ้น เพิ่มเตาให้เผาได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มตู้เพิ่มเครื่องแฟบแล้วก็ขยายพื้นที่บ้านนิดหน่อย ในวันนี้เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มย้ายบ้านแล้วครับ เพราะว่าเราต้องย้ายของได้เวลาย้ายของแล้วสำหรับการย้ายของนะครับ ผมจะย้ายด้วยตัวเองไม่ใช้ไดโนเสาร์เพราะว่าน้ำหนักของไดโนเสาร์มันค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอ มันไม่เพียงพอสำหรับผม มันเก็บเวลไม่ทันนะครับ วันนี้วัน PVP ด้วย ผมไม่อยากโดนกระทืบ บ้านไม่อยากระเบิดนะ ใส่ชุดไปด้วยแหละครับ บึ้มก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเลย ถ้าบึ้มก็ปล่อยไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมใส่หมวกก่อน ตอนนี้ผมมีเหล็กเท่านี้ 1 2 3 4 เดี๋ยวผมขนเหล็กไปให้หมดก่อนเลย 3 4 5 6 พอดีป่าวะ ผมหนักไหมเนี่ย โอ้โห ไม่หนักครับ เดินไม่ไหวเลย โอ้ตายแล้ว น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย จะต้องขนกี่รอบเนี่ยถึงจะพอ โอ้เดี๋ยว น้ำหนักไม่พอครับ น้ำหนักผมมี10,000 เดียวอ่ะทุกคน น้ำหนักมี10,000 เดียว วันนี้ต้องรีบนิดนึงนะ วิ่งได้ครับ วิ่งได้ทุกคน เดี๋ยวผมจะวิ่งขนนะตอนนี้ วันนี้เดี๋ยวผมวิ่งยาวครับ ผมวิ่งยาวโหต้องวิ่งผ่านอะไรหลายๆอย่างเต็มไปหมดเลยครับทุกคนโอ้ย สงครามกำลังจะมาตอนนี้ เอาขนกันเวลาสงครามนี่แหละ เวลาธรรมดาไม่ขน <laughs> คือผมเก็บเวลเจ้ากากอยแล้วก็เจ้านกควอดไม่ทัน ไอ้น้องผมมันไปจับควอดมาแล้ว แต่ว่าคือประเด็นตอนนี้มันเวลไม่ทันแล้วตอนนี้ เพราะว่าเรามาเริ่มเล่นกันวันก่อนที่มันจะวอกันอ่ะแล้วแบบแล้วพอเราเริ่มสร้างตัวกันวอพอดีครับ ปัญหาตอนนี้ของเราแล้วก็คือว่าเราจะวิ่งไปได้ถึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ตายแล้วครึ่งทางแล้วทุกคนตอนนี้ผมถึงครึ่งทางแล้วอุ้ยออกจากวงนี้ก่อน ออกจากวงนี้ก่อน เดี๋ยวโดน ทำไมผมถึงไม่ใช่นก สำหรับใครที่งง เพราะว่าน้ำหนักนกผมไม่พอครับ แล้วผมอ่ะดันทำของไว้เยอะจัดเลยเยอะเกินอ่ะ คือพอทำของไว้เยอะเกินอ่ะ แล้วนกมันขนไม่หมดครับ ไปถึงแล้วทุกคน ก็เมื่อวานน้องผมมันโดนฆ่าไป3รอบอ่ะ มันไล่ฆ่าเลยครับ โอ้โห คือดุจัดๆเลยเซิร์ฟเนี้ย เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวถ้าผมแบบสะดวกที่จะพาไปดูบ้านเจ้าเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวผมพาไปนะ เพราะว่ามันน่ากลัวมาก บอกเลยมันน่ากลัวมากครับยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ เราก็ต้องรอดให้ได้นะครับ โดนแล้ว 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 ไม่เอา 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 อย่า โอ้ย ตกไปตายไหมเนี่ย นั่นไง เห็นแล้วครับ เห็นบ้านผมแล้ว เห็นบ้านแล้ว เห็นบ้านแล้ว ทุกคน เห็นบ้านแล้ว เราถึงบ้านเราแล้ว ผมเอาของยัดเข้าไปในตู้ก่อนเลย อันดับแรกเผื่อตายครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพบ้านทันทีณเวลานี้เลย ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงบ้านเหล็กเลยนะครับ ชึบ ชึบ โอเค ตึ้ม 1 แล้ว 2 ครับผม 3 ครับ 4 ครับ 5 ครับ 6 ครับ ต่อไปเป็นกำแพงครับทุกคน ทำเวลานิดนึงนะ เอานะ เอานะ 1 2 3 4 5 ครับ 6 ครับ 7 ครับ 8 ครับ 9 ครับ โอเค เหลือ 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 ต่อไปสร้างประตูครับทุกคน นี่แน่เรียบร้อยครับ โอ้โหนี่คือตู้เซฟของเรานะจ๊ะทุกคน เฮ้ยประตูเอามาผิดเหรอ ไม่สิ โนไม่ผิดโอ้โหทุกคนผมเอาประตูมาผิดงานเข้าแล้วครับโอ้โหไม่มีประตูเดี๋ยวผมขอทุบข้างในทิ้งก่อนนะทำลายทิ้งเลยทุกคนเอาทีละเรื่องเอาทีละเรื่องตอนนี้มันไม่ได้แล้วใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยแก้ไขมันหลังคาครับ1 2 3 4ครับ5ครับ6ครับผมโอเคเรียบร้อยครับอาจจะเตี้ยนิดนึงนะแต่ว่า เอาเท่าที่ได้ก่อนฮะทำไมเป็นประตูไม้เฉยเลยโอ้โหบ้านเหล็กประตูไม้ให้ตายเหอะเอาเรื่องเอาจริงดิ โอ้ตายแล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เช้าวันถัดมา
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ผ่านมาอีกวันหนึ่งแล้วครับขนของกันข้ามวันข้ามคืนเลยทุกคนขนของไปบ้านนู้นเสร็จแล้วครับแล้วก็ดูของบ้านนี้ที่เหลือสิผมเอาเตาออกหมดแล้วนะนี่แล้วก็ขยายบ้านไปเพิ่มนิดหน่อยครับผมจะทำบ้านหลังนี้เป็นบ้านล่อศัตรู ประมาณว่าเดี๋ยวเราจะแบบว่าให้ศัตรูเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้อะไรประมาณนี้บ้านหลังนี้นะครับน้องผมชื่อต่อนี่ต่อนอนอยู่นี่เขาก็ได้ทำการอัปเกรดบ้านเยอะพอสมควรนะผมต้องบอกว่าเยอะพอสมควรระหว่างที่ผมขนแล้วก็อะไรต่ออะไรก็ผ่านมาวันหนึ่งอ่ะมาเรามาดูดีกว่าว่าต่อมันทำอะไรบ้างขยายบ้านเพิ่มแล้วก็มีแอร์อันนี้ไปเก็บไข่มาได้ใบหนึ่งแล้วก็ฟักเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมมาไม่ทันครับพอดีผมหลับขนของจนหลับเลยทีเดียวแล้วก็มีตู้เย็นครับครกอันนี้ก็ขยายเพิ่มไว้นิดหน่อยครับอาจจะไม่เยอะแยะอะไรมากมายแล้วก็มีเตาตรงนี้แล้วก็จะมีชั้น2ชั้น2ครับก็จะมีเด้อยังไงเล่ายังไงเล่าก็จะมีป้อมปืนแบบเครื่องปั่นไฟแล้วก็มีเตาเผายักษ์ครับเอาไว้เผาพวกน้ำมันโลงเหล็กแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีปืนของ mod ครับปืน mod อันนี้ค่อนข้างดีเลยนะเดี๋ยวผมค่อยรีวิววันหลังแล้วกันเป็นปืน S Plus Heavy Auto Turret นะครับผมยิงเม็ดละ 6,000 มั้งนะผมจำไม่ผิดไดโนเสาร์มานี่หัวโยกกันเลยทีเดียวเชียวนะจะบอกให้แล้วก็ จับไดโนเสาร์ไว้หลายตัวเหมือนกันครับก็จะมีเจ้าควอดเจ้าล็อกเดรกเท่มาเลยเน่ ล็อกเดรกโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาดูล็อกเด็กดีกว่าเวลอะไรเจ้าล็อกเด็กเวล402ครับอันนี้มันไม่ได้จับมามันเอาไข่มันไปขโมยไข่ไอ้แม่ตัวแม่มันมาแล้วมันก็มาฟักนะครับเลือด 51,000 ครับหูยอย่างเถื่อนเลยว่ะผมก็เพิ่งเห็นนะ damage 2,001ครับแล้วก็ move speed 100เชดอย่างเถื่อนอย่างเถื่อนมีเจ้า T-Rex ก็มีเทพจารานะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับบ้านไก่หลังนี้ เอาละพร้อมกันยังทุกคนถ้าพร้อมแล้วเรามานับ1 2และ3ครับ
5 5 5 ล้อเล่นไปดูกันต่อเถอะ
เอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> โอเคโอเคคราวนี้เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเดี๋ยวเรามาดูบ้านใหญ่กันดีกว่าครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านใหม่ตึ้มนี่ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยโหเอ้ยโอเคเรามารีวิวบ้านหลังใหม่กันดีกว่าครับผมว่าโอเคพื้นที่โดยรอบครับก็ประมาณ3 คูณ 3อ๋อเป็นเหล็ก S+ ครับก็คืออาจจะมีความคงทนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองประตูเข้าไปในบ้านครับ Welcome to my home โอเคก็จะมีโต๊ะครับพวกซีเมนต์แล้วก็โต๊ะครับดินปืนนะครับก็บ้านหลังนี้อย่างที่บอกครับเป็นบ้านชั่วคราวเฉยๆไม่ได้เอาจริงจังครับเอาแค่รอของมีถ้าของมีผมก็เปลี่ยนหลังมีโครงการว่าจะทำการป้องกันที่แบบว่าโหดๆกันไปเลยติดตามกันต่อไปเรื่อยๆเลยกันนะครับผมจะทำอะไรยังไงประมาณไหนแต่บอกเลยว่าครั้งนี้เล่นใหญ่ครับผมบอกเลยผมเล่นใหญ่เล่นใหญ่ใจเกินหมื่นเลยมีตู้ไม้ครับตู้ไม้ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะหาว่าไม่โชว์ตู้ไม้ก็มีตู้ไม้ข้างในครับแล้วก็อันนี้เป็นอาวุธนะครับที่ผมเก็บจาก AirDrop มาได้ทั้งหมดต้องบอกเลยครับว่าตู้นี้เด็ดตู้นี้นะครับผมก็ประกอบไปด้วยเป็นป้อมปืน Heavy Auto ธรรมดาครับ2บอกแล้วก็มี S Heavy Auto อีก17บอกครับแต่ยังไม่ได้ตั้งเพราะว่าเพิ่งย้ายของมาบ้านหลังนี้เสร็จอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีกี่บอกวะ17บวก3เป็น20นะครับผมแล้วก็มีป้อมธรรมดาอีก4เป็น24ลูกกระสุนก็มี 6,000 กว่าๆครับแล้วก็มีพวกน้ำมันอะไรยังไงก็ว่ากันไปครับตู้ต่อไปก็จะเป็นเหล็กนะครับผมที่ผมเผาแล้วไว้บ้านนี้กันหมดแล้วแล้วก็เป็นของทั่วไปครับอันนี้เป็นอานอัลฟาครับก็อานสีครับอานสีเรียกอานสีนี่เป็นโต๊ะอากุนิกิครับผมอากุนิกิ bench ก็เอาไว้ค้าพวกองค์พวกอานอันนี้เป็นเครื่องแฟบตอนนี้ผมทำลูกกระสุนไม่อยู่แล้วนี่เป็นเตาเผาแบบใหม่นะเป็นเตาเผาของอากุนิกิก็ค่อนข้างดีเดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมรีวิวให้แล้วกันสำหรับเจ้าเตาเผาอันนี้แล้วก็น่าจะมีประมาณนี้ครับนี่ก็เป็นเตียงธรรมดาธรรมดาบ้านหลังนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้ให้ดูตอนสร้างแป๊บเดียวครับ5นาที10นาทีก็เสร็จแล้วแต่ที่เด็ดอยู่ข้างบนครับเป็นไงมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บอกครับต้องสร้างแบบนี้เพื่อป้องกันกันไว้ก็มีกระบอกละ 2,000 เม็ด 2,000 เม็ด 2,000 เม็ดสำหรับบ้านพักชั่วคราวก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนโครงการต่อไปของผมก็ต่อคือว่าผมจะทำการสร้างบ้านตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะย้ายกันมาตรงนี้เลยแต่เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะผมก็ต้องฟาร์มของกันหนักพอสมควรครับเพื่อที่จะขึ้นบ้านตรงนี้แล้วก็จะทำบ้านแบบยักษ์ๆเลยตรงนี้ครับผมเอาแบบให้แบบโลกตะลึงกันไปเลยใช้เวลาเยอะพอสมควรครับค่อนข้างกินเวลาชีวิตมันก็อย่างนี้แหละครับ ARK มันต้องฟื้นวิชานิดนึงครับโอเคที่ขาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูก็คือทำเดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนกันอ๋อเห็นแล้วนู่นนี่นะครับเป็นคอกของฉลามทำไมผมต้องทำคอกฉลามใช่ไหมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับซีเมนต์มันต้องใช้เยอะใช่ไหมแล้วก็การจะทำซีเมนต์ได้ง่ายที่สุดก็คือการใช้ฉลามลงไปงับเจ้าแมงดานะครับผมเพื่อที่เอาเปลือกมานี่นะครับก็เป็นคอกธรรมดาธรรมดาเป็นคอกไม้ปกติผมมีฉลามอยู่2ตัวครับแต่ว่าเผอิญว่าหลับแล้วก็โดนฆ่าตายไปแล้วว้ายแย่เศร้าเลยครับเศร้าเลยเวล500 600ได้มั้งโอเคเดี๋ยววิ่งไปเก็บ airdrop กันดีกว่า วิ่งไปเก็บอู้ ว้าว มีอะไรบ้าง โอ้มีชุด อันจริงผมไม่อยากได้ที่เป็นชิ้นนะทุกคน ผมอยากได้แบบเป็น blueprint craft มาเลยแบบ ทำได้ไม่จำกัดอะไรประมาณนี้โอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับบ้านของผมณปัจจุบันนี้นะ โอ้ย เหนื่อยครับเหนื่อยผมบอกเลยว่าไม่ได้กลับมาเล่น ARK นานแล้วกลับมาเล่น PVP เลยนี่เหนื่อยครับเพราะว่ามันมีแต่ความลุ้นตลอดเวลาเลยสำหรับคลิป ARK วันนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละเป็นคลิปที่ผมใช้เวลาถ่ายนานที่สุดแล้วโอ้ผมเล่นไปเกือบ20 ชั่วโมงได้ครับเหนื่อยเลยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อความสนุกและความเพลิดเพลินของเพื่อนๆทุกท่านน้องๆทุกท่านก็อย่าลืมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป ARK ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมกลับมาแล้วทุกคนก็จะพยายามผลิตผลงานที่ดีออกมาให้ทุกคนได้รับชมสำหรับ ARK ในเซิร์ฟเวอร์ PVPVE เซิร์ฟนี้โอเควันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ